เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว real yulgang mobile ทุกๆคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับลุงในเกมโยกังเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับลุงจะมาบอกวิธีหรือว่าช่องทางการหาเพชรฟรีฉบับสายฟรีนั่นเองนะครับว่าเราเนี่ยจะมีเพชรฟรีใช้ได้ ด้วยช่องทางไหนบ้างนะครับ ในเกมนี้นะครับก็จะมีอยู่หลายช่องทางในการหาเพชรฟรีเนาะสำหรับคนที่งบประมาณน้อยหรือว่าเติมน้อยนะครับ หรือว่าไม่ได้เติมเลยนะครับลุงก็จะพามาดูว่าเราจะได้เนี่ย เพชรฟรีจากไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ รางวัล login นะครับ รางวัล login ต่อเนื่องนะครับ หรือว่าเชื่อมต่อรายวันนั่นเองนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับแล้วเมื่อเราอยู่ในเกมตามครบเวลาที่กำหนดนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ 120 นาทีตามที่เขากำหนดเราจะได้ 30 เพชรฟรีๆไปเลย แล้วก็ของรางวัลอื่นๆนะครับ ตามมาด้วยเนาะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ให้ครบ 120 นาทีนะครับ อันนี้ผมขอรับรางวัลไปเลยแล้วกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ส่วนที่2นะครับจะอยู่การที่เชื่อมต่อรายเดือนนะครับ อันนี้เราจะได้เพชรฟรี 300 เพชรนะครับ วันที่ 8 แล้วก็วันที่ 15 แล้วก็วันที่ 22 นะครับ วันละ 300 เพชรไปเลยนะครับ รวมๆแล้วเราก็จะได้ 900 เพชรจากตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดู ต่อไปนะครับ ก็จะอยู่ที่หน้ากิจกรรมนะครับ อยู่ที่หน้ากิจกรรมนี่ เมื่อเรานะครับ บรรลุพลังต่อสู้ที่ 70,000 แล้วนะครับ เราจะได้เพชร 300 ฟรีๆไปเลยท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งตอนนี้ค่าพลังหลายๆ คนก็พยายามจะดันขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ มันเป็นทางผ่านอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราจะต้องดันพลังต่อสู้ของเราเนี่ยให้สูงเกิน 70,000 อยู่แล้วนะครับ แต่ช่วงแรกๆบางคนก็อาจจะยังไม่ได้รับเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครได้รับไปแล้วก็ดีไปนะครับ มาส่วนที่2นะครับ กิจกรรม Level Up นะครับ เมื่อเราเลเวลถึง 50 นะครับ เราก็จะได้ 360 ไปเลยนะครับนี่แล้วพร้อมถ้วยโทรโข่งด้วยนะครับ เอาไว้ประกาศในเซิร์ฟเวอร์ได้นั่นเองนะครับ แล้วส่วนนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราเลเวลสูงขึ้นไป เราจะได้เพชรเท่าไหร่ อันนี้สามารถไล่ดูตามนี้ได้เลยนะครับ นี่ 50 แล้วนะครับ ก็มาที่ 70 นะครับ เราจะได้อีก 500 เพชร แล้วเลเวล 90 เราจะได้อีก 1,000 เพชร และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เมื่อเราเลเวล 110 เราจะได้ถึง 2,000 เพชรเลยทีเดียวนะครับ มาแล้วเราก็ไปดู เป้าหมายต่อไปของเราก็คือกิจกรรมเป้าหมายต่อเนื่องนะครับ ซึ่ง เขาจะมีกำหนดตามเงื่อนไขอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือเราต้องทำเงื่อนไขของเขาให้ครบนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ที่ได้ไป 50 ruby ก็คือออนไลน์ภายในเกม 15 นาทีนะครับ จะได้ 50 ruby ส่วนอันนี้ที่ลุงรับไปแล้วนะครับ เมื่อถึงเลเวล 20 ตัวละครเลเวล 20 เราก็จะได้ 50 ruby แล้วก็มาถึงด้านล่างนะครับ อันนี้เราจะได้อีก50 ruby เนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะรับตรงนี้ได้เราต้องทำภารกิจเงื่อนไขในทางผ่านของเขาให้ได้ก่อนนะครับ อย่างเช่น เสริมยุทธภัณฑ์สำเร็จ 1 ครั้งนะครับ เราก็จะได้กล่องอาวุธระดับ C มา 1 กล่องนะครับ ทางผ่านต่อมาก็คือกวาดล้างชั้นใต้ดินนะครับพันชั้น 1 ครั้งนะครับ เราก็จะได้สเก็ตดาวเนาะแล้วเมื่อเรามาถึงตรงนี้นะครับ เราทำ quest ผ่านไปแล้วเราก็จะได้รับตรงนี้ 50 ruby นั่นเองนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อไปนะครับ ว่าจะได้จากไหนกันบ้างนะครับ กิจกรรมประจำวันนั่นเองนะครับ กิจกรรมประจำวันนะครับ ที่เราจะได้เนาะเราจะได้เพชรอันนี้จะได้ไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราทำ quest สำเร็จแต่ละ quest ของเขาเราจะได้ทีละ 2 ทีละ 3 นะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ได้อีก 2 อันนี้ก็ได้อีก 3 นะครับ อันนี้เราทำ quest เสร็จเราจะได้แต้มตรงนี้ทางด้านบนท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราสะสมได้ 100 แต้มนะครับ เราก็จะได้อีก 5 เพชรนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราทำได้ถึง200 แต้ม เราก็จะได้อีก 5 เพชร รวมๆแล้วอันนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอนับก่อนนะ อันนี้ 2 อันนี้รวมกันได้ 5 นะครับ 10 15 นะครับ เราจะได้ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 17 นะครับ 17 เพชร ถ้าเกิดว่าเราทำกิจกรรมประจำวันครบหมดเลยนะครับ จะได้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ 17 นะครับ แล้วเมื่อเสร็จกิจกรรมภายในวันนี้แล้วนะครับ หรือว่ากิจกรรมประจำวันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมท่านผู้ชม ถ้าเรามาดูที่ภารกิจนะครับ ก็จะมีภารกิจหลักนะครับ ภารกิจหลักเนี่ยเมื่อเราผ่านด่าน หรือว่าผ่านเคลียร์เนื้อเรื่องของเขาจนจบนะครับ เรามีโอกาสจะได้เพชรด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ได้ไปแล้ว 30 เพชรนะครับ ส่วนที่2นะครับพักต้นหลิว เมื่อเราเคลียร์เสร็จเรียบร้อย เราจะได้อีก 40 เพชรนะครับ แล้วเมื่อผ่านไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมสำนักชินมูนะครับ ลุงรอที่จะผ่านต่อไป แต่ต้องตามเลเวลที่เขากำหนดตาม quest ด้วยนะครับ ก็จะได้อีก 50 เพชรนั่นเองนะครับ แล้วเมื่อถัดไปเรื่อยๆ ก็จะได้ 60 เพชรนะครับ ไล่ไปเรื่อยก็ 70 เพชรเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาส่วนภารกิจรายวันอันนี้จะไม่มีนะครับ เราจะได้เป็นแค่เป็นทองนะครับ แล้วก็ EXP ต่างๆ เรามาดูที่ภารกิจรายสัปดาห์นะครับ เมื่อเราทำภารกิจประจำสัปดาห์ครบ จนแต้มที่เขาถึงกำหนดแล้วนะครับ ก็คือ 105 แต้มนั่นเองนะครับ เราจะได้ 120 เพชรฟรีๆไปเลยตรงนี้นะครับ เราสามารถทำกิจกรรมตรงนี้ได้ทุกวันนะครับ เขาจะมีกำหนดอยู่เนาะว่าสามารถทำได้กี่ภารกิจนะครับ ต่อวันเนาะเขาก็จะบอกอยู่นะครับ ส่วนภารกิจรองอันนี้ไม่มีนะครับ เป็นภารกิจย่อยแค่นั้นเองนะครับ ที่เราสามารถกดมาทำได้นั่นเองนะครับ แต่ลุงไม่แน่ใจนะว่าคลาสไหนจะได้เพชรหรือเปล่านะครับ เพราะว่ายังไม่เคยได้รับจากภารกิจรองตรงนี้เลยนะครับ โอเค มาหัวข้อต่อมานะครับ ก็คือสมุดสะสมบอกเลยว่าไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราสะสมยุทธภัณฑ์ได้ตามที่เขากำหนดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับ D นะครับ ระดับ C ไปจนถึง SR นะครับ เรามาดูที่ระดับ D ก่อนเลยล่างสุดนะครับ ชุดกากๆชุดเซตกากๆล่างสุดเลยนะครับ ก็เมื่อเราสะสมครบนะครับทั้ง 4 ชุดแล้วนะครับ ก็คืออาวุธเสื้อถุงมือรองเท้านะครับ เราจะได้กล่องรางวัลตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดรับมาแล้วภายในกล่องรางวัลเราจะได้เป็น EXP ได้เป็นทองแล้วก็เป็นเพชรนะครับ หรือว่า Ruby แล้วก็ป้ายต่างๆนะครับ แล้วเมื่อระดับสูงขึ้นนะครับ เราก็จะได้เพชรเยอะขึ้นท่านผู้ชมสังเกตไหม60 Ruby นะครับ อันแรกจะได้แค่ 50 นะครับ อันที่ 2 60 ไล่ไปเรื่อยๆ ยิ่งระดับสูงเราจะยิ่งได้เพชรเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็ 75 นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นระดับ top ของระดับ D ล่ะนะครับ เป็นยุทธภัณฑ์ระดับ top เลยของระดับ D นะครับ เราจะได้ 276 นะครับ 276 Ruby พร้อมด้วยค่า EXP ที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล แล้วก็ทองที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะครับ เรามาดูแบบนี้ ถ้าไม่เชื่อไล่ดูเป็นระดับ C นะครับ แล้วก็มาดูระดับล่างสุดนะครับ เราจะได้ไป 100 Ruby นะครับ แล้วก็ EXP 200,000 เงินอีก 100,000 นะครับ แล้วก็ป้ายนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นระดับ top ของระดับ C นะครับ เราจะได้ถึง 553 เลยท่านผู้ชม แต่ว่าไฮไลท์จริงๆ จะอยู่ที่ระดับ SR นะครับ ซึ่งเป็นระดับที่หายากจริงๆนะท่านผู้ชม ใครหลายๆ คนนี่คงจะแบบหาเซตนี้แบบยากมากๆเลยนะครับ เรามาดูที่เซตระดับ A แบบล่างสุดเลยนะครับ รางวัลที่เราจะได้ก็คือ 1,000 Ruby แล้วถ้าเกิดว่าเราสะสมได้นะครับ แล้วก็ทองอีกประมาณ 1 ล้านนะครับ EXP ประมาณ 1 ล้านนะครับ เป็นอะไรที่เยอะมากๆ แล้วถ้าเกิดว่า เราสะสมระดับ SR ระดับ top ได้ทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ ของรางวัลที่เราจะได้รับท่านผู้ชมดูดิ 5,528 เพชรท่านผู้ชม แล้วดู EXP ที่เราได้นะครับท่านผู้ชม 5,500,000 นะครับ 28,250 นะครับ เงินก็ได้เท่ากันเลย 5,520,000 นะครับ โอ้ยเป็นอะไรที่เยอะมากๆท่านผู้ชม แต่ว่า มันควบคู่มากับความยากที่เราจะหาเซตแบบนี้ให้ได้ครบนะครับ ถ้าเป็นระดับ SR เนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นระดับ B ระดับ C ระดับ D อะไรแบบนี้พอจะไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมีช่องทางการหาอยู่ในเลเวลสูงๆนะครับ มันจะมีช่องทางการหาอยู่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ รวมไปถึงการสะสมเซตเครื่องประดับด้วยท่านผู้ชมเหมือนกันเลยนะครับ เรามาดูที่ระดับล่างก่อนเลยนี่เราก็จะได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสะสมเซตเครื่องประดับในแต่ละขั้นของเขาจนครบนะครับ เราก็จะได้ Ruby แล้วก็ EXP แล้วก็ทองเหมือนกันนะครับโอ้เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย แต่ว่าในส่วนของการสะสมยุทธภัณฑ์พวกนี้ต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่า เกมนี้ไม่ได้แจกพวกยุทธภัณฑ์หรือว่าอะไรมากมายนะครับอุ๊ย มีด่านบอสเกิดขึ้นนะครับ ขอไปแป๊บหนึ่ง เข้าก่อนละกันนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวท้ายคลิปนี้พอดีว่ามีดันบอสอันนี้ขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวผมจะลาไปณตรงนี้เลยนะครับสำหรับคลิปการหาเพชรฟรีนะครับมีช่องทางการหาเยอะแยะมากมายเลยเราจำเป็นที่จะต้องทำ quest ต่างๆให้ครบนะครับเพราะว่าจะได้เพชรฟรีนะครับเอาไปใช้ในการพัฒนาตัวละครของเราให้มากยิ่งขึ้นละกันนะครับโอเคครับคลิปนี้ลุงก็ขอตัวลาไปตอนนี้เลยละกันนะครับปล่อยตัวละครตีเจ้าบอสตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันมีเวลาจำกัดในการตีเนาะลุงก็ขอปล่อยตัวตีไว้ก่อนเลยนะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันไปถ้าเกิดถูกใจยังไงนะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับบ๊ายบายครับ